ทำกับข้าวค่ะวันนี้ ลุกลุก <laughs> No, niente. Basilic, garlic กระเทียม <laughs> แล้วก็ basilic ฝรั่ง ผักอีตูฝรั่งเนาะค่ะ ซอส tomato กระป๋อง วันนี้จะเฮ็ดพาสต้าด้วยค่ะพี่น้อง ชาเปปเปอร์มินต์เพราะว่ารู้สึกว่าเจ้าของสิไข้เนาะ เจ้าของจะไอจะไอย่าบอกว่า ใส่ ใส่กระเทียม ใส่ tomato อ่าซอส tomato ว่าซั่น กระเทียมน้อยๆหั่น โอ้ บ่ได้มักเฮ็ดดอกค่ะพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามันจำเป็นเนาะค่ะ ปอกเปลือกกระเทียมแล้วก็ อ่า หั่นให้มันน้อยๆนะ เป็นหน้าที่เราต้องเฮ็ดหมดซุอย่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เฮ็ดกับข้าวดูแลย่าดูแลบ้าน เพราะว่าปู่บ่อยู่เนาะ <laughs> ก็เลยต้องเฮ็ดเองเจ้าของ กระเทียมบ้านเขาไหมคะพี่น้อง เผ็ดดีอย่างคักหอม หอมแรงอีกต่างหาก มันคล้ายๆของบ้านเราแหละแต่ว่ามันหอมแรง หอมแล้วก็เผ็ดเนาะ เอาสามงิ้มก็พอกระเทียม กระเทียมสามงิ้มก็พอ อันรู้สึกว่าอันสิเป็นไข้เนาะ น้ำมูกไหล ก็เลยต้องต้มอ่า ชา ไปเก็บอัน ใบสะระแหน่หน้าบ้านมาเนาะ ต้มน้ำร้อน ชาเปปเปอร์มินต์ เดี๋ยวอันจะให้เบิ่งเนี่ย มื้อนี้กำลัง มีคนมาทำความสะอาดบ้าน ตอนเช้าเลยได้มีเวลาออกไปย่าง ชั่วโมงหนึ่งค่ะพี่น้อง ดีใจได้ออกไปย่าง หั่นน้อยๆ
Per questo non è pronta per questo.
อีสานเฮ็ดกับข้าวอิตาลีค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบ สไตล์อีสาน สไตล์อีสาน เที่ยงครึ่งแล้วสงสัยย่าหิวข้าวละ เมื่อกี้กำลังมีเวลาคุยโทรศัพท์กับทางบ้านเนาะค่ะเนาะ กินข้าวแล้วก็ต้องเมี้ยน ไปโรงพยาบาลจักหน่อย เอาของไปส่งปู่
Ma non è successo a me.
เนี่ยหั่นน้อยๆ
È che non è successo a me. Quindi non dispiacerti per me.
Ok, io... Io... Allora... Abbracciami
หั่นน้อยๆแล้วก็ใส่เลย เดี๋ยวเราก็หยอด olive oil ใส่นิดหน่อยข้างกระทะเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็
Succede? Cos'hai?
อิหยังก็เขาเอิ้น basilic ฝรั่งผักอีตู่ฝรั่งเนาะค่ะ
Maggie, che vuol dire che non ti ricordi? Magari ti sei sfilata quando sei caduta.
Può darsi.
Ok, d'accordo. Ehi, ehi, ehi. La troveremo. Capito?
Mi serve che tu vada in Croazia.
In Croazia?
Sì, solo per un mese. Devi aprire un ufficio e te ne vai.
Perché non mandi Oscar? Sua moglie è croata, lui parla croato.
Davvero? Sì, non importa, devi andare tu. Ti sei
Ma guarda, è difficile per me. È, è molto difficile. Come faccio a lasciare Maddie per più di un mese? Non si può.
È un'opportunità, la rete del college non si abbasserà mica.
Il college, aspetto
อันสิให้เบิ่งชาอัน
Sì, sai, così si comincia. Pensaci.
Io non devo...
ชาผักขะแยะ
Sì, insomma, dovrei fare un viaggio di lavoro, però non so. Non so se mi va di lasciarla così a lungo. Perché sarebbe solo il primo di una serie di
แห้งเบิ่งค่ะพี่น้อง แฮมแฮมปูเสื่องไว้อยู่ข้างล่าง อันเห็นอยู่ในโต๊ะอันเลือกเข้ามา เอาขึ้นมาทางล่างเพื่อนนี่ของกินเต็มอยู่เลยค่ะพี่น้อง ปูเสื่องไว้
Io non credo che rivedremo sua moglie.
Perché no?
เดี๋ยวไปถามย่าเพื่อความแน่ใจว่าเราต้องหั่นหน่อยๆแม่นบ่คะอีตู่ ผักอีตู่นะ
Perché non mi serve il tuo permesso.
มามี this one poco นะ
No,
กิน poco
non è così.
Ah,
poco
cos'è?
Smettila,
poco basil
stai esagerando.
Basilico, taglio fine,
E poi non ti capisco, non
โอเค
fine, fine.
eri tu quella che non voleva
อ่า
Mm.
incontrarlo?
โอเค and then put uh, in the cook cooking
Ecco. Se
อ่า
Mi dici di chi stai parlando, Letta?
lo metti assieme
สิ
all'aglio.
Oh, scusami se sono tuo padre.
อ่า อ่า
E scusami se ci sono sempre, va bene? E non è vero che siamo sempre soli, c'è Jordan, c'è Oscar, c'è la domenica del poker.
ย่า บอกว่าหั่น น้อยๆน้อยๆภาษาอิตาลีก็เว้าบ่ได้ดอกครับพี่น้องบ่ได้ไปโรงเรียน
Perché suo nonno sa giocare a poker.
หัดอันฟังเอาคำที่เพิ่นเว้าซุมื้อเนาะ
E dici che non li vediamo mai? Dove stiamo andando?
หั่นน้อยๆย่าก็เปิดหนังเสียงดังเสียงดังเลยค่ะพี่น้อง
Non ce l'ho una risposta
ลูกไผ่ก็เว้าเสียงแข่งกันกับเสียงหนัง
e non ho risposte a nessun'altra domanda. Non parli più domani.
ย่า
Per tutta la giornata e per tutto il volo non risponderò a nessuna delle tue domande. Capisci?
โอ้ยหอม
L'interrogatorio è finito. Ti do un dito e ti prendo in braccio. Porta la borsa. Cosa? Ma chi hai detto? Ma chi? Ehi! E non sbattere i piedi, signorina.
นี่ค่ะพี่น้อง อันใส่น้ำมัน olive oil น้อยๆและอันก็สิกระเทียม ให้มันหอมก่อนนิดนึง อีสานเฮ็ด Italian food เด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดตามใจฉันนะคะ อีส
Dopo quello che ha passato.
เจ้าก็ได้ได้กินอีสานสไตล์นี่แหละแม่ย่าเอ้ย เจ้าฮู้บ่ เดี๋ยวข้อยก็สิลักใส่ อันรสดีนำน้อยๆ
Secondo te non mi sento in colpa?
<laughs> หอมละค่ะ เริ่มหอมแล้ว tomato sauce อันอิหยังก็
No, no, non è vero. Non abbiamo niente in comune, a parte lui.
อิหยังก็เขาเอิ้น อ่า
Mike, chiedo scusa, ma io me ne devo andare. Per me è impossibile.
อิหยังล่ะมะเขือเทศมะเขือเทศกระป๋องโอ้หอมแล้วหอมแล้ว เอาใส่ลงไปบัดนี้อืมเอาตามสูตรข่อยเด้อแม่ย่าเด้
Ce ne andiamo. Andiamo a stare da nonna.
อย่าอิตาเลียนกินข่อยก็ว่า cook อิตาเลียนนั่นแหละ แต่มันก็ออกอีสานนั่นแหละแม่ย่าเอ้ยเจ้าฮู้บ่ไปบอกให้เจ้าเฮ็ดกับข้าวให้ข่อยเฮ็ดกับข้าวให้เจ้ากิน มันก็สิเป็นสไตล์นี้ล่ะค่ะแม่ย่าเอ้ย เนี่ย เดี๋ยวเราก็สิเอาไว้มันร้อนๆ เดี๋ยวก็สิใส่ผักอีตู่บ้านเขา basilic basilic เอาเดี๋ยวหาอันนั้นมาปิดไว้ มันร้อนแล้วค่อยคน เดี๋ยวจักหน่อยนี่ก็สิใส่บูย่องอันหนึ่งรสดี หาฝาหาฝาเออสิเฮ็ดพาสต้าเด้อค่ะมื้อนี้เด้อเฮ็ดซอสพาสต้าแบบง่ายๆค่ะพี่น้อง ระหว่างรอก็กินอันนี้ไปนำกินชาเปปเปอร์มินต์ นี่ก็ล้าง จอดจอดเอาน้ำมันแน่เสียดาย มะเขือเทศยังอยู่ข้างใน
Sembra proprio felice quando è lì.
อืม เอ้อเอาบ่เอาดี
Venuto in mente.
เดี๋ยวมันสิน้ำหลายเอ้อบ่เอาดอก
Papà mi rivedo
เสียดาย
che tu mi sentivi.
เดี๋ยวเพิ่นสิให้ว่าน้ำหลายอีก เพิ่นสิได้กินกับบ่ายโมงพุ่นแหละเด้อแม่ย่าเด้อ <laughs> เดี๋ยวระหว่างที่รอเราก็จะไปเอา หม้อมาใส่น้ำถ้าต้มเส้นเนาะค่ะ ต้มเส้นพาสต้านะคะพี่น้องเนาะ เอาหม้อหม้อหม้ออยู่ใส่หม้อ หม้อใบนี้ละกันนะคุณย่า ใบสีแดงดีกว่า บ่ได้กินง่ายดอกบ่ายโมงพุ่นแหละย่าเอ้ย ไปเวียกข่อยหลายขึ้นหยังเนาะ แล่นหน้าแล่นหลัง มื้อนี้ก็แล่นออกไปย่างออกกำลังกายชั่วโมงกว่าๆเปิดน้ำใส่หาต้มพาสต้า กินสามคนบ่ต้องใส่หลายแห้ง พอแล้ว เออ แต่จริงเฮากะ ระหว่างที่รอเฮากะ อุ่นๆหม้อไว้ก่อนก็ได้ได้ค่ะพี่น้องเอ๊ะ เอา มาหาหกก็พอ มันไปเรื่อย เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็สิ น้ำเดือดเฮาก็สิใส่เกลือนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่เกลือ เกลือทะเล เกลือทะเล <laughs> สำหรับต้มพาสต้าเนาะค่ะ หาฝามาปิดหม้อ เดี๋ยวเพิ่นสิจ่มว่ายามใดฉันสิได้กินข้าว หิวข้าวแล้วเด้อเอาก็หน่อย ใส่ตัวนี้มึงได้บ่เออ คนมึงน้อยๆ คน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  เริ่มฟดเริ่มเดือด ไปเรื่อยๆ ให้เดือดอีกก้อนน้อยๆค่อยสิใส่บูย่องลง เออมันก็เดือดเดี๋ยวเราก็คนก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ นี่ นี่แหละอีสานสไตล์เด้อแม่ย่าเด้อ ปูย่องเจ้ามันสิอันนั้นละลายบ่ล่ะนี่ เราต้องใส่เวลา อีสานคุกกิ้งอิตาเลียนฟู้ดให้แม่ย่าจ้ะกิน
Vedrai che finirà.
ใส่หมดย้านมันเค็มเด้ ไว้ตรงนี้ เราต้องคนไปเรื่อยเนาะ ย้านหมูยองเจ้ามันบ่อันนั้นบ่แตก มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวแบบง่ายๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่ได้ยาก เดี๋ยวเราก็สิลวกเส้นพาสต้าแล้วก็ ใส่ซอส อุ๊ย อิหยังตก เดี๋ยวไปเบิ่งย่าก่อน พี่น้องเอ้ย ย่าฉันบอกว่า ใส่น้ำตาลนำแหน่ช้อนหนึ่ง เนี่ย ซอสมะเขือเทศใส่น้ำตาลนะย่า เจ้าก็พาข้อยเฮ็ดไปซะ ข้อยบ่ ข้อยบ่มักใส่น้ำตาลในเฮ็ดกับข้าวแหม เอาใส่ให้เลาน้อยๆ เพราะเลามีแรง เอาค่ะ ใส่ไป เดี๋ยวเลาสิหายคันบ่ใส่ มันสิส้ม เจ้าว่ารสดีข้อยมันอันนั้นล่ะบ่ อ่ะ เร่งทางนี้ขึ้นก่อน เอา เกาไปเลย
Che sto facendo? Che decisione ho preso? E per il bene di chi poi? Perché io non lo so.
ใส่ให้หมดเลย ใส่รสดีให้หมดอัน อันนั้นอิหยังเลยนะ ก่อน เพราะว่า มันได้อยู่ ย่าว่าใส่น้ำตาลให้ฉันนิดหน่อย โอ้ แม่ย่า เจ้าก็สิให้ข้อยใส่ เฮ็ดตัวนี้ใส่น้ำตาลข้อยผัดบ่มัก บ่มักก็ต้องกินล่ะเนาะ เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวท้องไส้มันสิหิว บางเทื่อมาอยู่สามเดือนบ่ได้กินกับข้าวไทยพอมื้ออันก็อยู่ได้อยู่ได้ล่ะ เพราะว่าย้าน ย้านมันหิวตายค่ะพี่น้อง มันก็เลยต้องกิน เอา เอาใส่อันนี้ลงไปบัดนี้ บาซิลิก อันละเนาะมองตั้งกล้องข่อย เอา เอาข้าวโจลงไปบัดนี้ เอาใบจั่งซั้นละ นี่เด้อ อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง อีสานเฮ็ดกับข้าวอิตาเลียน เฮ็ดแบบง่ายๆสไตล์อีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องเอ้ย เอา ไว้เจ้าเดือดจะพดอยู่นี่แหละ ตอนนี้เฮากะ ต้มให้น้ำเดือดแล้วเฮาก็สิใส่เกลือ แล้วก็พาสต้าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปถามย่าก่อนว่าสิกินพาสต้าตัวใด
Che cos'è?
Non perdere tempo, basta. Basta, non pensare.
โอ้ยซาเปปเปอร์มินต์มีแฮงเด้
Vero? Di solito ci giochiamo biscotti. Biscotti, sì,
ไปเบิ่งพาสต้า มีพาสต้าอีหยังอยู่นี่ ข้างล่างก็เต็มเลยพาสต้า เอาตัวนี้บ่ย่าเดี๋ยวไปถามย่าก็สิเอาตัวนี้บ่แม่ย่ามามีเอาพาสต้าตัวนี้ไหม
Eh? Va bene, va bene, sì, sì.
Bene อ่าโอเค
Ma cucinamela bene la mia,
อ่า
la mia,
อ่าโอ เค
un po' di più me la fai cotta,
อ่าโอเค
eh? Ok?
อ่า
E lì cosa fai adesso?
อ่า
Eh, sì, lì cosa hai fatto?
No no อ่าคุคุสิอ่าเว้ากันบ่เข้าใจดอกค่ะพี่น้อง
Eh,
Yes
eh, sì, beh,
no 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 basta cooking cooking
mm,
เว้ากันบ่เข้าใจอ่ะ but but qui bene
la pasta è questa, sì, va bene.
sì อ่าโอเค
Mm.
bene
E beh, lì cosa stai facendo?
No the cooking
Cucina?
sì
Metti un po' di olio d'oliva in più.
โอเคค่ะพี่น้องเว้ากันบ่เข้าใจดอกเดาๆเอาว่าเพิ่นอยากจั่งใดอิหยังจั่งใดฉันก็เดาเอาหมดล่ะค่ะพี่น้องเว้ากันบ่เข้าใจเจ้าว่าข้อยอยู่กับย่าได้จั่งใดเราเว้ากันบ่เข้าใจบางเทื่อก็เปิดโทรศัพท์อันแปลเอาค่ะพี่น้องบางเทื่อก็ก็เออเดาเอาว่าเพิ่นต้องการอิหยังในตอนนั้นถูกแหน่ผิดแหน่แต่เราก็ยังอยู่นำกันได้อยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> ใช้วิจารณญาณเอาเออนี่ค้างไปเรื่อยๆเอาถ้าอันนี้เดือดบัดนี้โอ๊ยค่อยเฮ็ดกับข้าวเออคือสิสามคนสามคนอะไคแหน่เช้าก็ง่ายๆเนาะขนมปังบ่ได้ยากเว้นแลงนี่ล่ะค่ะพี่น้องมื้อนี้ไคแหน่ได้เฮ็ดพาสต้าง่ายๆสินะคะพี่น้องสามจานสามคนคันมันกินบ่หมดก็ไว้แต่กินมื้ออื่นนำแม่ย่าบอกว่าให้ใส่พริกแหน่นิดหน่อยเอาตามใจเจ้าแม่ย่าข้อยใส่ซุอย่างสำหรับตามใจเจ้าอันนี้พริกผงเอามาแต่เมืองไทยเนาะค่ะพี่น้องยายสายอยู่บ้านเลาคั่วให้เอาเอาเดี๋ยวเจ้าก็ใส่ทีหลังนำอีกก็ได้อย่าใส่หลายแรงมันเผ็ดเผ็ดจะว่าพริกอันนี้เผ็ดคักเผ็ดแน่ ค่ะพี่น้อง บัดแลงก็สงสัยสิเป็นเนื้อหมูเนื้อปลาไปซั้นเนาะ เพราะว่าตอนเว็นกินบ่ได้กินเนื้อมื้อนี้ ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่ง รสชาติผ่านค่ะพี่น้อง ผ่านเสยเลย น้ำเดือดแล้วค่ะพี่น้อง ใส่เกลือเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ตามด้วยพาสต้าค่ะพี่น้อง บ่ายโมงแล้วย่าบ่ทันได้กินข้าว ตายพอดี ตายพอดีฉัน ถ้าก่อนเด้อย่า ถ้าก่อนเด้อ ต้มบ่โดนดอก สำหรับย่าก็ประมาณสิบนาทีพู้นละ เพราะว่านางมักอ่อนๆแม่ย่า นิ่มๆ คนอิตาลีเขาก็ต้มหกเจ็ดนาทีแล้วค่ะพี่น้อง มักกรุบกรับกรุบกรับ <laughs> สามีฉันเนาะ คนอื่นบ่ฮู้ เอา บ่เกินสิบนาทีก็ได้กินแล้วเนาะ ปิดไว้น้อยๆ มันร้อนใส่กัน นี่ค่ะ ทางปีก็เตรียมพาร์เมซานชีส ลวกเส้นเรียบร้อยก็ เอาซอสใส่เนาะ เทน้ำทิ้มเอาซอสใส่ โรยด้วยพาร์เมซานชีส ใส่พริกผงค่ะพี่น้อง อันนี้อัน อัน goat cheese เนาะ แพะ อันแพะ ชีสแพะเนาะ ย่าเรากินชีสแพะ เนี่ยก็สิได้ที่แล้ว เริ่มจะได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราถ้าเส้นสุก แล้วก็เอามาผสมกันกับซอส แล้วก็กินได้ค่ะพี่น้อง ถ้าก่อนเด้อย่าเด้อ เนี่ย เพื่อเจ้าสิได้กินก็ใช้เวลาโดนอยู่ย่าเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะอีสานคุกกิ้งอิตาเลียนเนาะ เจ้าก็ต้องทำใจล่ะแม่ย่าเอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง สิ่งที่เราได้ กับสิ่งที่อีสานทำ <laughs> อันนี้ละอีก ต้มอีกนาทีหนึ่งก็สิได้เนาะ นาทีสองนาที นี่ค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วพาสต้าอีสาน นี่ค่ะ หน้าตาเป็นจั่งซี้เด้อ ใส่พาร์เมซานชีสลงไป
C'è acqua?
เล็ก น้อย
È troppo asciutto il sugo.
Mm.
Mm. Non passami l'acqua.
แล้วก็โรยพริก โรยพริกผงอีกรอบ
No, perché?
Yeah, new one I can get.
Mm.
ขออนุญาตไปกินข้าวเว็นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ